มาเด้อมาซ่อนมาหาอยู่หากินกับแม่เจ้ย ตอนนี้นะคะแม่เจ้ยกำลังเจอเจ้ยลง ซ่อนลูกกบลูกเขียดนะคะซ่อนปูซ่อนปลาอยู่ในหนอง หนองสระนะก็เลย ไปมาซ่อนด้วยกันเด้อ หากินหากิน อ้าว มาเด้อมาเด้อมาซ่อน ซ่อนปูซ่อน ลูกหวกลูกเหียกนี่แหละเนาะ ซ่อนด้วยกัน เพื่อนเขาไปเขาพอหมดแล้ว หากินแบบนี้นะคะบ้านเรา บ้านอื่นเขากินไม่เป็นเนาะแต่บ้านเรา กินแบบนี้แหละ ได้ ลูกออดลูกกบลูกเขียดนี่แหละ ซ่อนไป บางบาทก็บ่ถูก ก็ถูกสองตัวสามตัว ได้แล้ว แมลง กินเป็นหมด โอ้ ซ่อนหนองซ่อนหนอง เขากลับกันไปหมดแล้วเขาพอหมดแล้ว แต่ไม่เจอยังไม่พอ เอาทุกอย่าง แมงก็บ่มี แมงลายก็เอาใส่ถุง มันก็บ้อนดีอยู่เนาะ แมงลายก่อน แมงเราจะเอาใส่ถุง เอาทุกอย่างที่กินได้ เอาแมงลายใส่ถุงก่อน เดี๋ยวมันบินไป ว่ามันบินเก่งเก่ง ได้ทีละตัวสองตัว บางทีก็ได้ปู บางทีก็ได้ลูกกบ ได้ทุกตัวอยู่ ลูกกบลูกเขียด บางทีก็ไม่ได้นะมันไม่ทัน ก็ไว ก็เร็วเร็วเนาะ ซ่อนปูด้วย ซ่อนลูกกบลูกเขียดด้วย ไม่ได้สักบาทสักตัวก็ได้ ได้แล้วได้แล้ว ได้เหนียวได้กุ้งได้ ลูกออส ได้ลูกกบ ได้แมลงข้าวสาร ได้ลูกกบ ได้บาทละตัวก็ยังดี โอ้ น้องไปก็ยังไม่ได้ ตัวน้อยๆ มันก็บ้อนดีอยู่นี่เนาะ มันไม่เข้าสวิง เอาอีแมงลาย นี่แหละไปแกง มาเด้อมาเด้อ มาซ่อน มันไม่ทันเนาะ ได้อยู่ได้อยู่ ได้ลูกออดอยู่ ได้แมง แมงก็เอาใส่ถุง กลัวมันบินไปอีปูก็ได้เยอะเลย ปูก็ได้ อันนี้คือแมงลาย จะไปคั่วอ่อมใส่ลูกออส ลูกกบลูกเขียดบ้านเฮากินแบบนี้ บ้านอื่นเขาบ่กินดอก เขาบ่เคยกินเนาะ สอน มาน้ำมูอยู่มูไปหมดแล้ว พ่อแล้วเขาก็ไปแล้ว ได้แมงได้แมง แมงเข้าเกี้ยง อร่อย ได้เยอะอยู่ ว้า เหนื่อยแล้ว จะพอได้แล้วล่ะ เหนื่อยแล้ว แรง เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว ได้พอกินแล้วก็เหนื่อยแล้วเนาะ มีทั้งแมงดา ปูก็ได้น้อย เหนื่อยแล้วหิวน้ำแล้ว หิวน้ำแล้ว อีปูก็ได้แล้ว เฮ้ย เหนื่อยแล้วนะ นี่คืออีปู อีปูนา ปูนาก็มีนะคะ นี่นะคะปูนา ใส่แย่งแล้ว อันนี้จะเป็น เป็นแมงลาย แมงลายจะเป็นแบบนี้ จะไปเอ้าะใส่ลูกอ๊อด นี่นะลูกอ๊อดจะเป็นแบบนี้ น่ากินบ่มีแต่แมง ข้าวเกี้ยงแมงดาน้อย เหนื่อยละสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ